มาถึงช่วง108สุขภาพแล้วนะคะ โรคที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้นะคะ เป็นโรคยอดฮิตที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนนะคะ อาจจะเป็นกังวลค่ะว่าลูกๆที่กำลังจะเกิดมาจะเป็นโรคนี้หรือเปล่าวุ้นกำลังพูดถึงโรคภูมิแพ้นั่นเองค่ะ ซึ่งภูมิแพ้นะคะจริงๆก็มีหลายแบบแล้วก็มาจากหลายสาเหตุมากๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับโรคภูมิแพ้ให้มากขึ้น รวมถึงวิธีการรักษาด้วยนะคะ จะเป็นยังไงคุณหมอรออยู่แล้วค่ะ ไปคุยกับคุณหมอกันเลยที่โรงพยาบาล Vejthani ค่ะ ช่วง108สุขภาพ 37 องศา และตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับแพทย์หญิงรัตนาเพ็ญศรีชลนะคะ ซึ่งเป็นกุมารแพทย์โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันโรงพยาบาล Vejthani ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นถามคุณหมอเลยค่ะว่าสำหรับโรคภูมิแพ้แล้วก็แพ้อากาศนี่จริงๆเหมือนหรือต่างกันไงบ้าง
ก็โรคภูมิแพ้มันเหมือนเป็นกลุ่มโรคนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยหลายๆโรค
ค่ะ
อาจจะมีภูมิแพ้ทางเดินหายใจ อย่างเช่นภูมิแพ้จมูก
อืม
หรือว่าหอบหืดนะคะภูมิแพ้ผิวหนัง
ค่ะ
ก็เป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง หรือว่าแพ้อาหาร แต่ว่าสำหรับแพ้อากาศเนี่ย มันก็จะเป็นกลุ่มเดียวนะคะ ก็คือภูมิแพ้ทางเดินหายใจ เวลาอากาศเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีสารก่อภูมิแพ้ในอากาศเยอะๆ
อืม
อย่างเช่นพวกไรฝุ่นแมลงสาบขนสัตว์ หรือว่าละอองเกสรหญ้าเนี่ย
อืม
ถ้าเยอะขึ้น แล้วก็คนไข้ไปสัมผัส ก็จะทำให้มีอาการกำเริบได้ อันนี้ก็เลยเหมือนกับเป็นชื่อเรียกที่แบบสั้นๆ
อืม
แล้วก็เข้าใจง่ายว่าเป็นแพ้อากาศ จริงๆแล้วมันก็คือโรคภูมิแพ้จมูกนั่นเองอะค่ะ
อืมค่ะเคยได้ยินว่าอาการภูมิแพ้ค่ะบางทีแพ้รุนแรงจะมีรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยมีไหมคะ
ก็มีค่ะ ถ้าในคนไข้ที่เหมือนกับมีความไวหรือว่ามีปฏิกิริยาต่อสารก่อภูมิแพ้นั้นมากๆนะคะเวลาที่รับสารก่อภูมิแพ้อย่างเช่นเอาง่ายๆนะคะ
อืม
กินแพ้อาหารทะเล แล้วก็กินอาหารทะเลเข้าไป บางคนเนี่ยผื่นลมพิษขึ้นเต็มตัวเลย แล้วก็เริ่มมีหายใจไม่ออกหรือว่าแบบหายใจติดขัดหายใจลำบาก
อืม
เขาเรียกว่าเป็นอาการแบบแพ้รุนแรง
อืม
ซึ่งก็ต้องแบบรีบรักษาโดยเร็ว
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเสียชีวิตได้
อืม รุนแรงมากจริงๆ
ใช่
อยากรู้ว่าปัจจัยคืออะไรเกี่ยวกับกรรมพันธุ์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ จริงๆปัจจัยหลักของโรคภูมิแพ้ก็คือพันธุกรรมนะคะโดยถ้าคุณแม่เป็นภูมิแพ้เนี่ย
อืม
ลูกก็มีโอกาสประมาณสัก 50% แต่ว่าถ้าเป็นคุณพ่อเป็นเนี่ยลูกมีโอกาสเป็นภูมิแพ้ก็น้อยลง 30-40% แต่ถ้าเป็นทั้งคู่เนี่ยก็สูงเลยประมาณ
อืม อืม
70% นะคะ
อืมค่ะนี่เราจะมีวิธีการตรวจหรือว่าทราบได้ยังไงว่าเรานี่เป็นภูมิแพ้แล้วหรือว่าลูกของเรานี่เริ่มเป็นภูมิแพ้แล้ว
ก็จากอาการนะคะร่วมกับเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันก็จะมีการทดสอบผิวหนังหรือการทำ
ค่ะ
skin test ก็โดยทั่วๆไปเราก็จะหยดสารก่อภูมิแพ้ลงบนผิวหนังใช่แล้วก็พยายามใช้เข็มเล็กๆอะค่ะสะกิดเพื่อเปิดผิวหนังให้สารก่อภูมิแพ้เนี่ยมันซึมเข้าไปแล้วก็ดูปฏิกิริยาหลังจากที่สะกิดไปประมาณ15นาที
ผิวหนัง อืม ค่ะ อืม
ถ้าขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นลักษณะเป็นตุ่มคล้ายๆกับตุ่มยุงกัดอะค่ะเล็กๆแดงๆ
อืม ถ้าเราทราบว่าแพ้อะไรบ้างแล้ววิธีการรักษาของคุณหมอใช้วิธีไหนคะ
โอเคก็1หลีกเลี่ยง
ค่ะ
นะคะ2ก็อาจจะต้องมีการใช้ยารักษาอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเป็นที่ไหนแต่ว่าถ้าสมมติทำทั้งหลีกเลี่ยงแล้วก็การใช้ยาแล้วยังไม่ดีขึ้นก็มีในปัจจุบันก็มีวิธีการรักษาอย่างอื่นอย่างเช่นวัคซีนภูมิแพ้นะคะซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้คนไข้เนี่ยหายขาดได้
อืม อืมอย่างบางคนที่เขาเป็นภูมิแพ้เนี่ยเขาต้องกินยา นานขนาดไหนคะหรือว่าต้องกินตลอดชีวิตเลย
โดยทั่วไปจะเป็นตามอาการ คือ
ว่ามากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะมากน้อยแค่ไหนบางคนแค่หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้สมมุติว่า แพ้รู้แล้วว่าแพ้อะไรแพ้อาหารแพ้ไรฝุ่นแพ้อะไรแรงสาบ
อืม
แค่หลีกเลี่ยงบางทีอาการก็ดีขึ้นได้แล้ว
คุณหมอก็ได้แนะนำไปแล้วนะคะก็หลีกเลี่ยงในสิ่งที่ตัวเองแพ้ทางที่ดีที่สุดก็มาลองทำ skin test ดูถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองแพ้อะไรนะคะทางโรงพยาบาลก็ได้รักษาอย่างทันท่วงทีนั่นเองวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงรัตนาเพ็ญศรีชลนะคะกุมารแพทย์โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันโรงพยาบาล
ค่ะ
Vejthani ที่มาให้คำแนะนำกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาล Vejthani Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน JCI